สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ เวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านร่องกล้านะครับ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เรามาดูดอกพญาเสือโคร่งนะครับ หรือว่าซากุระเมืองไทยนะครับ ช่วงนี้ก็ออกดอกค่อนข้างจะเยอะนะครับ สวยงามมากนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาชมก็แวะมาชมได้นะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นมากนะครับ เจ็ดจุดห้า องศานะครับ ช่วงประมาณสักหกโมงนิดๆนะครับ ถ้าตีสองตีสามน่าจะหนาวกว่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ